สอนในเรื่องของพื้นที่ผิวและก็ปริมาตรนะคะ รูปทรงต่างๆนั่นเองค่ะ เรามาฝึกทำนะคะ ณ ณ คลิปนี้จะมีโจทย์อยู่สองข้อ น้องๆทำกันได้ไหมนะคะ ลองทำไปพร้อมๆกันจ้า นะคะ ข้อแรกค่ะ ขันตักน้ำรูปครึ่งวงกลม มีเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วนะจ๊ะ เมื่อตักน้ำเต็มขันและจะตักน้ำได้กี่ลูกบาศก์นิ้วนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นน้องๆต้องรู้เลยคะ ต้องรู้สูตรปริมาตรของทรงกลมก่อนนะจ๊ะ ปริมาตรของทรงกลมค่ะ นะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเขียนตัวอย่างนิดนึงนะคะ อ่ะ ปริมาตรนะคะของทรงกลมใช่ไหม ปริมาตรทรงกลมสูตรว่าอะไร น้องๆทราบไหม สี่ส่วนสามนะคะ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามค่ะ แต่ในโจทย์นี้ เขาบอกว่าขันตักน้ำรูปครึ่งวงกลม คือ อ่า ขอโทษค่ะ รูปครึ่งทรงกลม ใช่ไหม นะคะ เป็นครึ่งทรงกลม เราก็จะได้เป็น เอา หนึ่งส่วนสอง ไปคูณก็ได้นะคะ มันก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ นะ เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาเท่าไหร่ เส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลางหกนิ้ว ดังนั้นรัศมีค่ะ รัศมีคือ r เท่ากับเท่าไหร่คะ สาม ใช่ไหม อืม ดังนั้นน้องๆก็แทน r เป็นสามในสมการนี้เลย เป็นหนึ่งส่วนสองคูณสี่ส่วนสามคูณพายติดค่าพายไว้แล้วกันนะคะ ข้อนี้นะ r คือสามกำลังสามก็คือสามคูณสามคูณสามแบบนี้นะคะ ตัดเลยค่ะน้องๆ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สามหนึ่งสาม นี่ สามหนึ่งสาม จากนั้นข้างบนน้องๆจะเหลืออะไรคะ นะ สามสามเก้า เก้าคูณสอง สิบแปด ดังนั้นข้อนี้ตอบคือ สิบแปด พายนั่นเองค่ะ สิบแปด พาย หน่วยนะจ๊ะ ก็จะเป็นลูกบาศก์นิ้วนะคะ ลูกบาศก์นิ้วนะ นั่นเอง อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อนี้ อย่าลืมนะ สูตรปริมาตรของทรงกลมนะคะ เน้นอีกรอบนึงนะ สูตรปริมาตรของทรงกลมสูตรคือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนะคะ อ่ะ ไปต่อ เขาบอกว่าลูกเหล็กทรงกลมตันนะคะ นะ ที่มีรัศมีนะคะ นี่เขาให้ค่า r มาแล้ว คือ r เท่ากับ สาม เซนติเมตร นำมาหลอมเป็นรูปทรงกระบอกตัน ให้มีความสูงนะคะ h นะคะ สิบหก เซนติเมตร จะมีรัศมีฐานยาวกี่เซนติเมตร รัศมีของเจ้าตัวทรงกระบอกอะค่ะ นะ keyword นะคะ น้องนะก็ดูแค่รู้ว่านำมาหลอมแสดงว่าปริมาตรของใครของลูกเหล็กทรงกลมกับ ทรงกระบอกตันมันต้องเท่ากัน ถูกไหมมันต้องเท่ากัน นะ ดังนั้นเราเอาสูตรปริมาตรทั้งสองเนี่ยมาเท่ากันได้เลยนะคะนะอ่าปริมาตรนะ ของทรงกลม เท่ากับ ปริมาตรของทรงกระบอก แบบนี้ นะได้เลย ถูกไหม งั้นปริมาตรทรงกลมสูตรว่าอะไรน้องๆจำสูตรได้ไหม คือสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม เท่ากับปริมาตรของทรงกระบอกค่ะ พาย r กำลังสอง h แบบนี้ ตัดพายตัดพายได้เลยพายพายได้เลย นะคะตัดพายแต่ r กับ r ตัดไม่ได้นะเพราะ r คนละตัวกันนะ นะคะสี่ส่วนสาม r อันนี้คือ r ของเจ้าทรงกลมนะทรงกลมนะก็จะเป็นนี่ไงสามเซนติเมตร ก็คือสามกำลังสามอะนะสามกำลังสามไปเลยอะครูอย่างนี้แล้วกัน เท่ากับ เราต้องการหารัศมีของใคร ทรงกระบอกใช่ไหมนั้นติดตัวแปรไว้เป็น r กำลังสองค่ะความสูงของทรงกระบอกให้มาแล้วคือสิบหกนี่ไง เนี่ยค่ะ อ่ะ จากนั้นเราก็แก้สมการเท่านั้นเองตัดตัดนะ ก็จะเหลือ สี่ คูณสามคูณสาม สิบหกฝั่งนี้มันคูณอยู่ย้ายไปหาร สิบหกแบบนี้เท่ากับ r กำลังสองค่ะ มีอะไรตัดได้ไหม สี่หนึ่งสี่ สี่สี่สิบหกหมดแล้ว ใช่ไหม เราก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยน้องๆนะคะเราก็จะเป็นอะไรเอ่ยแบบนี้นะครูขอขยับนิดนึง ไม่ดีกว่าอันนี้แล้วกัน ขอแบ่งฝั่งนี้แล้วกันนะ ก็ได้เป็น r กำลังสองเท่ากับ ข้างบนเนี่ยสามสามเก้าข้างล่างเป็นสี่ ได้เป็นเก้าส่วนสี่แบบนี้ใช่ไหมดังนั้น r เดียวก็คือ นะใส่ลบไปจริงๆเป็นค่าเป็นบวกเป็นลบนั่นแหละแต่เราอะมันมันมันเป็น อ่าระยะทางอะเนาะมันเป็นความยาวอะนะคะค่าก็ต้องเป็นทำไม บวกอยู่แล้วนะคะ r เดียวก็คือสามส่วนสองนั่นเองค่ะนี่ไงหรือ หนึ่งจุดห้า ค่ะนะเสร็จเรียบร้อยแล้วข้อนี้ นะ เขาบอกว่าโจทย์ชอบแบบว่าเอามาหลอมอะไรอย่างเงี้ย น้องๆก็จับมันมาเท่ากันได้เลยนะคะ จับมันมาเท่ากันได้เลย ดังนั้นข้อนี้ที่น้องๆต้องทราบ ปริมาตรทรงกลมตันนะคะ ลูกเหล็ก ทรงกลมตันเนี่ยนะคะ สูตรคือ สี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม กับ ปริมาตรของทรงกระบอกตัน นะคะ ปริมาตรทรงกระบอกตันสูตรคือ พาย r กำลังสอง h นั่นเองค่ะ น้องๆต้องทราบตรงนี้นะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจแล้วก็มีความรู้นะคะ ไม่มากก็น้อยสามารถนำไปใช้